ตลาดหุ้นอเมริกา ญี่ปุ่น และยุโรป พุ่งสูงสุดพร้อมกันเพราะหุ้นตัวนี้ตัวเดียวค่ะ นั่นก็คือ nvidia นั่นเองนะคะ CEO ของ nvidia นะคะก็บอกว่าที่กำไรของบริษัทเนี่ยมันพุ่งเกินกว่าที่นักลงทุนคาดไว้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าตอนนี้เทคโนโลยี AI ถึงจุดเปลี่ยนแล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็เห็นความต้องการในการใช้เทคโนโลยี AI ต่างๆ จากทั่วโลกแล้วค่ะ แล้วมูลค่าทั้งบริษัทของ nvidia ตอนนี้แค่บริษัทเดียวนะคะ เท่ากับขนาดเศรษฐกิจของประเทศที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 12 ของโลกค่ะ ซึ่งมันก็ทำให้หุ้นต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเทรนด์ AI เนี่ยก็พุ่งพร้อมกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นทางด้านเซมิคอนดักเตอร์ในส่วนของการผลิตชิปอะไรต่างๆ เป็นต้นนะคะ ซึ่งทำให้ไม่ใช่แต่หุ้นอเมริกาอย่างเดียวที่ทำสถิติสูงสุดค่ะ แต่หุ้นญี่ปุ่นก็เช่นกันค่ะ แตะจุดสูงสุดที่เคยทำไว้เมื่อกว่า 30 ปีที่แล้ว และตอนนี้ก็ทำลายสถิติมาอีกครั้งค่ะ แม้กระทั่งยุโรปนะคะมาเงียบๆทำสถิติสูงสุดไปแล้วเช่นกันเพราะหุ้นเทคค่ะ